สวัสดีค่ะนักเรียนครูอาจารย์วนิดายารักษานะคะจากโรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรฝ่ายมัธยม เด็กๆจะเรียกว่าอาจารย์นกชื่อเล่นชื่อนกนะคะเรียกว่าอาจารย์นกเพราะนั้นเด็กๆรู้ก็เรียกครูอย่างนี้ก็ได้สบายๆนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องหนึ่งนะคะเป็น grammar แล้วกันนะคะที่ครูเลือก grammar เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราครูพยายามที่จะเลือกโครงสร้างอะไรมาที่เลือกแล้วเราเรียนแล้วเราได้ผลประโยชน์ เราเรียนแล้วเราได้แบบอะไรเยอะๆทำอะไรได้เยอะๆนะคะครูก็เลยเลือกเรื่องนี้มาให้เด็กๆได้เรียนนะคะก็คือเป็นเรื่องของที่เราเรียกว่า sentence structure อะไรเอ่ย sentence structure 1 2 3เร็ว โอ้โครงสร้างประโยคโครงสร้างประโยคนะคะโอเคนะคะเด็กๆดูใน handout ของเราเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวครูถามก่อนประโยคมีกี่ประเภทอาจารย์นกถามงงโอ้ถามให้เด็กงงสามสามประโยคมีสามประเภท บอกเล่าคำถามปฏิเสธประโยคมีกี่ประเภท โอ้น่าตอบได้ถูกมากเลยบอกเล่าคำถามปฏิเสธแล้วคำถามปฏิเสธแล้วปฏิเสธคำถามหายไปไหนล่ะคะครูว่าครูถามผิดนะวันนี้ เอาถามใหม่แล้วที่มันเป็น simple compound complex อ่ะเราควรจะถามว่าอะไรคะ simple compound complex ชนิดอชนิดโอเคนะโอเคก็ได้ค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงชนิดของประโยคบางอย่างนะคะชนิดของประโยคก็คือประโยคที่ครูบอกหนูเนี่ยนะคะก็คือมันจะแบ่งออกเป็น simple compound แล้วก็ complex นะคะเอาง่ายๆก่อนนะคะ simple แล้วก็ compound complex อย่างหน้าแรกเนี่ยลูกอย่างหน้าแรกนะคะคนดีอย่างหน้าแรกก็คือ part ที่1เนี่ยค่ะเราจะบอกว่า sentence with one clause นะคะเราจะพูดถึง sentence with one clause นะคะ with ก็หมายถึงกับหรือด้วยเอ๊ะมันหมายความว่าไงเนี่ยประโยคที่มี clause เดียวเอ๊ะมัน simple compound หรือ complex คะ simple โอ้โหเก่งแล้ว simple เพราะนั้นประโยค simple ก็คือประโยคที่มันมี clause เดียวถูกไหมลูกอ่ะที่เรามาดูความหมายนะคะเขาบอกว่า a sentence in English must have at least at least คืออะไรเอ่ย at least อย่างน้อยที่สุด one subject and one verb เห็นไหมคะประธานกี่ตัวประธาน1ตัวแล้วก็ verb 1ตัวนะคะเพราะฉะนั้นอันแรกก่อนง่ายๆก่อนเลยเราจะพูดถึง simple sentence ก่อนเลยนะคะอย่างตัวอย่างแรกเลยนะลูกนะ คนเก่งเนี่ยบอกครูสิคะว่าประโยคที่ครูอ่านพอครูอ่านจบปุ๊บหนูบอกสิว่าอะไรเป็น subject อะไรเป็น verb นะคะ Engineers are needed for work on the new space program. Engineer เป็นอะไรลูก Engineer เป็น subject แล้วก็ are needed เป็น verb active หรือ passive นะ Passive เพราะว่าเรามี verb to be แล้วบวกด้วย verb ช่องที่ 3 ใช่ไหมคะ เขาบอกว่า engineer เนี่ยได้รับความต้องการถูกต้องการสำหรับการทำงานใน space program อะไรเอ่ย space program อวกาศเลยนะ เป็นนักบินอวกาศเลยนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปนะลูก ทีนี้พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บอะใช่ไหมพวกเราจะรู้เลยว่าไม่มีหรอกนะ เวลาแบบอาจารย์ที่โรงเรียนสอนหนูเราก็จะบอกว่าประธานคือ engineer ตัวเดียวประธานยาวมาก ทีนี้เราก็จะมาดูซิว่าส่วนที่เพิ่มเข้าไปสำหรับ simple sentence มีอะไรนะคะ ลองดูต่อไปเลยนะ ดูตัวอย่างต่อไปเลยนะลูก โอเคเลยค่ะ keyword keyword คือคำสำคัญมาแล้วคือคำว่าอะไรลูก object of a preposition ไหนบอกครูซิข้างหน้าก็ได้ เริ่มจาก gentleman เลยนะคะ ข้างหน้าเลยลูก ข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลย ไหนบอก preposition ให้ครูหนึ่งตัวสิลูกหนึ่งสองสาม preposition ขอตัวอย่าง Please give me some example of prepositions. เอาแล้วนะเริ่มแล้วเริ่มแค่อะไรนะคะ in คนต่อไปครูรู้เลยต้องพูดว่าอะไร เอาต่อไป From at คะ on หมด หมด Above ถูกต้องนะคะสามคนโล่งอกเลยนะสามคนพอนะว่าหนูคำถามอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นแรกเนี่ยค่ะ เราจะมารู้จัก preposition อย่างที่เพื่อนบอกนะคะ ทีนี้เนี่ย object of preposition เดี๋ยวดูตัวนี้นะลูกนะเดี๋ยวดูตรงนี้นะคะเดี๋ยวดูตรงนี้นะคะ นะคะเขาบอกว่ากรรมตามหลังบุพบทนะคะกรรมตามหลังบุพบท ที่นี่หมายความว่ายังไงเอ่ย เรามาดูสิคะว่าคำอธิบายเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเขาว่ายังไง ประสงค์จุดประสงค์ครูที่ให้ เป็นภาษาอังกฤษมาด้วยเนี่ยเราลองฝึกด้วยลูกว่า grammar ที่เขาอ่านเป็นตำราภาษาอังกฤษมันไม่มีอะไรยากเลยลูกนะคะ ลองดูอีกนิดนึงนะเขาบอก a preposition is followed by a noun is follow preposition ถูกตามด้วยแปลแบบ ตอนนี้ครูทอนโทษทีไม่ใช่ทอนอายุเท่าพวกหนูเลยนะ A preposition ตามด้วย noun pronoun or gerund เอ๊ะ gerund คืออะไรนะ gerund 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 what verb เติม ing ทำหน้าที่เป็น noun ถูกไหมลูก or noun clause นะคะ noun clause นี่เราค้างไปก่อนนะคะ That is called an object of the preposition. It is a word. If a word is an object of a preposition, it is not the subject. เอ๊ะหมายความว่าไง What does it mean นะคะเออถ้าตรงนี้นะลูก ถ้าคำคำหนึ่งเป็นกรรมของบุพบท มันไม่ได้เป็นประธาน เอ๊ะงงไหมอ่ะเรามาดูประโยคแรก หน้าแรกอาจารย์ยังง่ายอยู่เลยเนาะพอหน้าสองอะไรเนี่ย มาดูนะคะ In the last possible moment before take off, he took his seat in the airplane. โอ้โห ยาวมากเลย เราวัดประโยคด้วยความยาวหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ไหนมีใครบอกครูได้ไหมคะว่าในประโยคนี้มี preposition กี่ตัว เอาละ มี preposition กี่ตัวคะ สองแน่ใจนะสองหนึ่งสามเอาบอกคนสามอ่ะ อนาคตสี่แน่ๆเลย ตัวแรกคืออะไรลูกหนึ่งสองสาม in โอเค ตัวที่สอง เก่งมาก before แล้วตัวที่สาม <laughs> โอเค มี 3 ตัวจริง ๆ ด้วย ใครตอบ 2 เสียใจด้วยนะ เพราะฉะนั้นกรรมตามหลังบุพบทตัวแรกคืออะไรลูก the last possible moment นะคะ ตอนนี้เราต้องพักเรื่องคำศัพท์ไว้นิดหนึ่งนะลูกนะ in the last possible moment ตรงนี้ถูกไหมคะ นะคะ in the last possible moment เนี่ยเป็นกรรมตามหลังบุพบท in เพราะฉะนั้นเราจะไม่คิด ว่าตัวนี้เป็นประธานถึงแม้ว่ามันจะอยู่หน้าประโยคก็ตาม มี noun อีกตัวหนึ่งคือคำว่าอะไรลูก take off มีอีกตามที่คำว่าอะไรลูก take off เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น คนดีบอกครูสิคะว่าประธานของประโยคนี้คืออะไร he verb คืออะไร จบแค่นี้ he took his seat แปลว่าอะไรคะ เขา อ๋อได้ที่นั่งเลย ได้ที่นั่งในเครื่องบินเลยนั่งเมื่อไหร่ลูก นั่งเมื่อไหร่ In the last possible moment อันไหนลูก last possible moment เออ นะคะ final call เรียบร้อยแล้วก็เพิ่งวิ่งขึ้นไปเลย เก่งมาก โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของประธานเราเพิ่ม preposition ออกมานะ โอเคนะ ต่อไป ต่อไปนะลูก ต่อไปอันที่ 3 เรายังอยู่ simple sentence อยู่นะคะ มีคำศัพท์ใหม่แล้วลูก ไม่ใช่คำศัพท์ใหม่ มีเรียกว่าอะไร technical term นะ พูดให้เป็นทางการนิดนึง มี technical term ใหม่ appositive มีใครพอทราบไหมคะลูก appositive ในที่นี้คืออะไรเอ่ย เออ เออหมายคืออะไรคะ appositive คืออะไรคะ อ่ะ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร เราเปลี่ยนเทคนิคใหม่ เด็กๆดูตัวอย่างแรกนะลูก Tom comma a really good mechanic comma is fixing the car ประธานกี่ตัวลูก หนึ่งหรือสอง หนึ่งเพราะ ทอมกับใครคะ ทอมไม่ใช่ทอมกับใครนะ ทอมคือใครคะลูก ทอมคือใคร ทอมคือreally good mechanic ถูกต้องเห็นไหมถ้าหนูได้เทคนิคอันนี้เวลาหนูกลับไปเขียนถึงอาจารย์ฝรั่งที่โรงเรียนสบายมากเลย เราอยากจะขยายความ เราอยากจะบอกว่าสิ่งนั้นคืออะไร เราก็ใส่คอมมานะคะ เพราะฉะนั้น appositive คืออะไรลูกนะคะ เขาบอกว่า appositive is a noun that come before or after another noun appositive คือคำนามที่มาก่อนหรือหลัง ถูกไหมลูก นามอีกตัวหนึ่ง is generally set off from the noun with comma มีคอมมามาแทรกเห็นไหมลูก เห็นไหมคะ เห็นไหม ในประโยคบนนะครูไม่ห่วง เพราะว่าครูว่าพวกหนูชินนะคะ สมมุติหนูเขียนประโยคเลยวันนี้กลับไปเขียนว่า my favorite subject วิชาอะไรที่เป็นวิชาที่หนูชื่นชอบคะ ตอบครูให้ชื่นใจสิลูก Yes ถูกต้องนะถูกต้องเลย เพราะฉะนั้นหนูเขียนว่าสมมุติหนูเขียนว่า my favorite นะคะ F A V O R แล้วอะไรต่อคะ แน่ใจนะ แน่ใจ My favorite subject นะคะ my favorite subject นะคะ แล้วก็คอมมาหนูวงเล็บเลยลูกอะไรคะ อะไรคะ English comma เห็นไหมคะเนี่ยหนูเขียนแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างประโยคบนเนี่ยนะคะ Tom comma a really good mechanic comma is fixing the car อันนี้ครูยอมรับเลยว่าหนูได้ แต่ประโยคล่างลูกประโยคที่2นะคะ หนูโตแล้ว มันสามารถเขียนได้อีกอย่างหนึ่งลูก เดี๋ยวครูบอกก่อนนะ อย่างประโยคที่บนเนี่ยค่ะ อย่างประโยคแรกเนี่ยลูก ทอมทำหน้าที่เป็น subject นะคะ แล้วก็ is fixing นี่เป็น verb a really good mechanic เราเรียกว่าเลยนะ appositive apposition ใครหลุด apposition <laughs> เราเรียกว่า appositive ถูกไหมคะ ประโยคล่างเหมือนกัน ประโยคล่างเนี่ยบอกเลยนะคะ เด็กไทยไม่ค่อยกล้าใช้กลัวผิดนะคะ A really good mechanic comma Tom is fixing the car ก็ถูกอีกไหมถูกอีกเหมือนกันลูกนะถูกอีกเหมือนกัน ถามว่า subject คืออะไร subject ก็คือยังคงเป็น Tom เหมือนเดิมลูกนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคบนมีคอมมากี่ตัว 2 ตัว บอกว่าทอมคือใคร ประโยคล่างมีคอมมากี่ตัวคะ ตัวเดียว แต่เขียนได้หมดเลยนะคะ verb ของเราถึงเป็น is ไงลูก เพราะทอมคนเดียว โอเคนะ โอเค ผ่านนะคะ เรายังอยู่ประโยคอะไรอยู่นะคะ sim อะไรอยู่ โอ้ simple โอเค ต่อไปเลยลูก ต่อไปเด็กๆรู้จัก present participle กับ past participle ไหมลูก รู้จัก ทุกคนบอกรู้จัก หน้าตามันเป็นยังไงคะ present participle present participle ก็คือรูปของ verb เติม ing นะคะ แล้ว past participle ล่ะคะ เติม ed โอเค น่ารักมากเลย ไหนอ่านประโยคแรกก่อน อ่านประโยคแรกก่อนนะลูก ประโยคแรกนะคะ The boy is standing in the corner ตัวไหนเราเรียกว่า present participle เอา is หรือไม่เอา is ไม่เอา present participle คือคำว่าอะไรลูก standing แล้วประโยคที่สองล่ะคะ The boy standing in the corner was naughty อะไรเป็น present participle เอา standing อีกอ่ะแล้วทำไมประโยคที่สองไม่มี verb to be นำหน้าล่ะคะอ๋อมี was แล้ว โอ้โห น่ารักมากเลยมี was แล้วตอบอย่างมีเหตุผลมากเลยนะคะเนี่ยมี was แล้ว โอเคเลยก็เลยไม่มี is นะ เชื่อถือได้ไหมคำตอบนี้ <laughs> โอ้ข้างหน้านี่เลย ข้างหน้านี่ไหนตอบครูสิคะ ประโยคไหนเป็นส่วนขยายลูก standing in the corner เป็นส่วนขยาย ขยายอะไรคะ Good ดีมากเลย ขยาย the boy โอ้โห นะคะ ขยาย the boy นะคะ เห็นไหมคะอ๋อเรามาดูซิว่าหนังสือครูบอกเลยว่าหนังสือเลย อาจารย์นกอาจารย์วนิดาเป็นคนไทยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเขียนอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราคงต้องยึดฝรั่งแน่ๆเลยใช่ไหมลองดูสิคะง่ายมากเลยลูก เขาบอกว่า a present participle is อะไรลูก ing form it of the verb. The present participle can be อันแรก part of the verb เป็นส่วนของ verb ใช่ไหม or an adjective เห็นไหมลูก อย่างที่เพื่อนเขาบอก It is the part of the verb when it is accompanied by accompanied ก็คือไปด้วยกันกับ ง่ายมากเลย เหมือนกับเอ๊ะ ฝรั่งมั่วหรือเปล่าเนี่ย ไม่เลยลูก มันเป็นส่วนของ verb เมื่อมันไปด้วยกันกับเห็นไหมคะ some form of verb to be เห็นไหมลูก แสดงว่า is standing ตัวนี้เป็นส่วนของ verb ถูกไหมลูก เราเรียกว่า verb ไปตามหลัง verb to be มันมีชื่อ tense เพราะว่าอะไรนะ present continuous ถูกต้อง แล้วมันเป็น adjective เมื่อไหร่ล่ะคะ It is an adjective when it is not เห็นไหมฮะ มันไม่ได้ไปกับ verb to be เห็นไหมมันทำหน้าที่เป็นตัวขยาย เห็นไหมลูก The boy standing in the corner was naughty เห็นไหมคะ จากตรงนี้เราแต่งได้ละ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น present participle ทำหน้าที่เป็นอะไรนะคะ verb แท้ของประโยคกับทำหน้าที่เป็นอะไรคะ ad อะไร adjective แต่มันอยู่ในส่วนของประธาน เพราะมันทำหน้าที่ขยายอะไรอยู่ลูก ประธาน ประธานยังคงเป็นอะไรอยู่ตัวเดียว the boy สี่ประเด็นแล้วนะคะ ประเด็นสุดท้ายสำหรับเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยเขาเรียกว่า simple sentence past participle โอเคเลย รูปประโยคก็คือไม่ใช่รูปประโยคลูก รูปของ verb ก็คือเป็นรูปของ verb เติม ed ไหนเรามา just testing กันสิ She painted รูปแรกประโยคแรกนะคะ She painted this picture เดาสิคะว่า painted ตัวนี้ verb ช่องที่เท่าไหร่คะ2เก่งมาก verb ช่องที่ 2 ก็คือ past simple ถูกไหมต่อไป she has painted this picture verb 3 ชื่อ tense ว่า present perfect.